กันบ้าง ต้องบอกว่าในช่วงศุกร์จันทร์อังคารที่ผ่านมา มันฟื้นแบบเงียบๆนะ คือไม่อาจจะไม่ได้เป็น
ฮะ
most active นะเพราะว่ามันตัวมันเล็กๆนิดนึงนะ แต่ว่ามันฟื้นแรงมากเลยนะครับ
ครับ
จริงๆ คือแบมก็ฟื้น JMT ก็ฟื้นนะครับ แล้ววันนี้มาดู Chayo กันบ้างนะครับ ให้ไอซ์อธิบายในเรื่องของตัว Chayo แล้วเดี๋ยวลงมาที่อุตสาหกรรมของ AMC นิดนึงนะครับอ่ะไอซ์เริ่มเลยครับ
โอเค ได้ครับก็ Chayo จริงๆก็มี Opp Day ไปเมื่อศุกร์ที่แล้วนะครับแล้วเราก็มีได้พูดคุยกับผู้บริหารเพิ่มเติมนะครับ ภาพรวมนะครับการเก็บเงินนะครับน่าจะดีขึ้นแหละในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้ นะครับ แต่ว่าปัจจัยกดดันน่าจะยังคงเป็นตัวการตั้งสำรองอยู่ที่น่าจะยังปรับเพิ่มขึ้นนะครับตามมาตรฐาน เกณฑ์การตั้งสำรองของเขานะครับแล้วก็ตัว สินเชื่อธุรกิจสินเชื่อที่ทำเนี่ยก็อาจจะปล่อยช้าลงบ้างนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยภาพรวมนะครับผู้บริหารตั้งเป้าเก็บเงิน cash collection เนี่ยปีนี้ที่มากกว่า800ล้าน นะฮะครึ่งปีแรกเนี่ยทำไปได้400พอดีเลย นะครับก็ imply ว่าครึ่งปีหลังเขามองว่าดีขึ้นเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะครับ
อืม
ทีนี้มันจะมีอยู่ด้วยกัน4ส่วนด้วยกันที่จะมาช่วยตัว cash collection ในครึ่งปีหลังนะครับ อันแรกคือการเก็บเงินจากตัวพอร์ตสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันพอร์ต NPL ที่ไม่มีหลักประกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็บอกว่ามองเห็นยอดตอนนี้ขึ้นมาเฉลี่ยเดือนละ50ล้านได้แล้วนะครับมันครึ่งปีหลัง6เดือนก็ let's say ประมาณสัก300นะครับอันนี้จะเป็นตัวหลักที่จะ contribute เข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ อันที่2นะครับก็มีเงินรอรับจาก พวกทรัพย์ที่ประมูลขายผ่านกรมบังคับคดีไป30ล้านถึง50ล้านนะครับอันนี้น่าจะค่อยๆเกลี่ยกันเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนี้เหมือนกันนะครับ อันที่3 NPA นะครับน่าจะมีขายได้บางชิ้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเข้ามาช่วยได้สำหรับใน
อืม
Q2 Q3 นี้เลยนะครับที่จะขายได้นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยมีลูกค้าที่แบบเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กันได้นะครับ1รายนะครับก็น่าจะทยอยผ่อนชำระเข้ามารวมกันแล้วเนี่ยเป็นเงินประมาณสัก100ล้านในครึ่งปีหลังปีนี้แล้วก็อีก100ล้านในปี2025ครับงั้นรวมๆครึ่งปีหลังน่าจะเห็น
ครับ
cash collection เนี่ย400บวกๆขึ้นมาได้นะครับ อันที่2นะครับก็คือการตั้งสำรองนะครับก็ management ได้ไกลว่าตั้งสำรองเนี่ย มันมีสำรองพิเศษไปแล้วตอน Q1 ประมาณ120กว่าล้าน นะครับ Q2 เนี่ยก็ลดลงแล้วนะครับแต่การตั้งสำรองก็ยังสูงอยู่นะครับก็คิดว่า Q3 อาจจะเห็นสำรองเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็เป็น150ล้านบวกลบนะครับเพราะว่ามันจะมีก้อนหนี้ ช่วงปลายปีที่แล้วที่ซื้อมานะครับเยอะๆเนี่ยมันครบรอบ6เดือน7เดือนเนี่ยก็จะต้องตั้งใส่สำรองสำหรับก้อนเนี่ยเข้ามาพอดีนะครับในมุมเราเราคิดว่าการตั้งสำรองเนี่ยน่าจะยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับเพราะว่านอกจากภาพรวมซื้อหนี้แล้วตามกำหนดการ6เดือนต้องตั้งสำรองแล้วเนี่ย ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นว่าตัวแค่ accrue interest เนี่ยมันก็สูงขึ้นพอสมควรนะเมื่อเทียบกับตัวสินเชื่อตัวพอร์ตของเขาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การตั้งสำรองยังคงไม่ได้ลดลงง่ายๆนะครับแล้วก็
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ earnings นะครับที่เป็น reported ตามเกณฑ์บัญชีเนี่ยมันยังเป็นบวกอยู่แต่ว่าถ้าไป adjust ตัวที่เป็น cash item เนี่ย มันจะยังติดลบนะดังนั้นความต่างตรงนี้ยังมีอยู่นะครับดังนั้นก็มันเป็น indicator ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีสำรองเพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้เพื่อปิด gap นะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าการตั้งสำรองยังเป็นอะไรที่เป็นตัว pressure อยู่แหละสำหรับความสามารถในการทำกำไรครึ่งปีหลัง นะครับแม้ว่า cash มันจะเก็บได้ดีขึ้นก็ตามนะครับ
ครับ
ส่วนที่3นะครับก็คือตัวธุรกิจสินเชื่อนะครับเดิมเขาตั้งเป้าจะปล่อย
อืม
500-800 ล้าน นะครับก็ meeting รอบนี้เนี่ยก็ดูเหมือน tone down ลงคิดว่าอาจจะไม่ถึง500แล้วนะครับต้องการ preserve cash ไว้บ้างนะครับแล้วก็สถานการณ์ภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ได้ดีมากนักเนาะเขาก็เองก็ระมัดระวังในการปล่อยมากขึ้นเหมือนกับ lender เจ้าอื่นๆเลยในช่วงนั้นจำนำทะเบียนทั้งอะไรที่เราเห็นกันว่า loan growth มันชะลอลงนะของเขาธุรกิจ
อืม
loan ก็เป็นไปตามภาพตลาดเหมือนกันนะครับ อันนึงที่ยังดูน่ากังวลเรื่องการเคลียร์เนี่ยเรื่อง cash flow เนาะก็คือ กำไรเนี่ยมันยัง generate ได้ดีแหละสำหรับตัวธุรกิจ loan มาสัก 10% ของ bottom line แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่า NPL เนี่ยถ้าตาม staging ในงบการเงินตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก 40% นะครับซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็น NPL ที่บริษัทมองว่าค่อนข้าง secure นะเพราะว่ามัน back ด้วยที่ดินที่มูลค่าเนี่ยมันล้น มูลหนี้ไปพอสมควรนะครับแต่ว่าการบริหารจัดการตรงนี้ก็คือว่ากว่าจะยึดมาหรือขายได้เนี่ยมันใช้เวลา นะครับดังนั้นเนี่ย cash flow เองก็น่าจะต้องมีการบริหารจัดการที่เข้มงวดมากขึ้น
อืม
ครับดังนั้นเนี่ยธุรกิจ loan ก็เลยเราคิดว่าการเติบโตอาจจะไม่ได้เร็วมากนักแหละเพราะว่าNPL ที่เยอะเนี่ยแม้ว่าไม่กระทบกำไรไม่กระทบขาดทุนมายึดมาคงไม่ขาดทุนเนี่ยแต่ว่า process ในการฟ้องร้องยึดเข้ามาแล้วก็ขายไปเนี่ยเราคิดว่ามันใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
โอเค
ส่วนสุดท้ายที่ดินชิ้นใหญ่ที่คุยกันมาหลายปีมีคดีฟ้องกันไปฟ้องกันมานะครับ
ปีกว่าแหละอืม
ศาลตัดสินไปแล้วช่วงล่าสุดว่า ให้โอนได้ตามปกตินะครับผลสรุปก็คือว่าลูกค้าไม่ได้มาโอนนะครับ Chayo เองเขาก็แจ้งว่าเขาก็เลยยึดตัวมัดจำนะ40กว่าล้านนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะดังนั้นเนี่ย process ของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็จะเข้าไปประมูลใหม่ที่กรมบังคับคดีช่วงปลายปีนี้นะครับทีนี้ก็ต้องติดตามดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับการตั้งสำรองบนอันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้รับรายได้ไปบ้างแล้วเนี่ยนักลงทุนบางท่านอาจจะกังวลนะครับ
อืม ครับ
management ก็บอกว่าไม่น่าจะมีสำรองแล้วแหละเพราะว่า มูลค่าที่ดินมันเพิ่มขึ้นตลอดเนาะซึ่งก็พอ cover ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ งั้นก็ตรงนี้ก็ต้องรอดูถ้าขายได้หรือว่าปลายปีนี้มัน settle กันได้อีกอาจจะเป็น positive catalyst เข้ามาอีกนะในช่วงปีหน้านะครับโดยรวมๆของเรานะครับเรามีการปรับประมาณการกำไรลงนะปีนี้ 5% ปีหน้า 14% แล้วก็ปี 2026 เนี่ย 11% ครับหลักๆก็คือเอา
อืม
ECL ขึ้นแหละนะครับก็เลยทำให้กำไรเนี่ยลดลงนะครับก็อย่าง maintain แค่ neutral rating นะครับราคาเป้าหมายใหม่ 2.96 บาท เนาะจากเดิมที่ 3.8 บาทนะครับก็ตามการปรับประมาณการกำไรที่เอาลงมานะครับ
ครับ ได้ครับไอซ์พี่ถามนิดนึงคือเราในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไปพูดถึงเรื่องของ finance ตัวใหญ่กันเยอะนะครับแล้วพี่ก็ถามไอซ์ว่าเฮ้ยไอซ์ในสถานการณ์เศรษฐกิจแย่ๆแบบเนี้ย ทั้งทางนักลงทุนทั้งพวกเราทั้งบริษัทเนี่ย
ครับ
เราให้ความสำคัญกับบรรทัดไหน นะครับ loan growth ไหมหรือECL ไหมหรือ bottom line เลยไหมหรือ valuation ต่างๆอ่ะเราพูดถึงสวัสด์ MTC ไปแล้วเนาะเราพูดกันรวมๆไปแล้วว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับต้นสัปดาห์นี้ AMC ล่ะตอนนี้ถ้าให้ไล่เรียงไม่ว่าจะเป็นไอสามารถ mention ได้นะอาจจะเป็นในเชิงของหุ้นกู้อาจจะเป็นในเชิงของ DE ratio อาจจะเป็นในเชิงของ ECL อาจจะเป็นในเชิงของการเก็บเงินต่างๆแบบนี้ ไอคิดว่าในสถานการณ์แบบนี้บรรทัดไหนเนี่ยให้ความสำคัญครับ
โอเค จริงตอนณวันนี้มันมี2อันเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
AMC เราก็ดู cash collection กันเป็นหลักเนาะคือการเก็บเงินได้ดีก็ถือว่าโอเคนะฮะแต่ว่า ต้องบอกว่าพอผ่านช่วง TFRS 9 มา3ปีเนี่ยซึ่ง
อืม
TFRS 9 เนี่ยเขาให้ AMC เนี่ยรับรายได้แบบ IRR base เนาะคือไม่ได้ based on cash flow นะ อาจจะยังเก็บไม่ได้แต่รายได้มันมาแล้วทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่มันผ่านมา
อืม
2-3 ปีแล้วก็น่าจะเริ่มเห็นแล้วว่าIRR ที่เขาทำกับ cash จริงๆที่ทำ มันไปด้วยกันได้หรือเปล่านะครับดังนั้นปีนี้เป็นต้นไปเป็นปีที่มีการ
อืม
adjust พวกนี้ค่อนข้างเยอะในมุมมองผมนะดังนั้นอันนี้จะเริ่มมีบทบาทก็คือเรื่องการตั้งสำรอง นะครับว่า
อืม
ถ้ามัน shortfall จากที่เคยตั้งเอาไว้เนี่ยสำรองมันจะมาแล้วก็สุดท้ายมันก็เหมือนกับว่า รายได้กำไรที่เคย book มาก่อนหน้านี้มันอาจจะต้องค่อยๆคืนไปนะเพราะว่ามันไม่ได้ได้เยอะเท่ากับ expectation ตอนแรกนะครับดังนั้น ECL เริ่มมามีบทบาทสำคัญเหมือนกันครับในโมเมนต์นี้นะฮะเพราะว่าการเก็บเงินปัจจุบันเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะล่าช้าแหละเมื่อเทียบกับประมาณการในอดีตที่ซื้อหนี้มา 2-3 ปีที่แล้วตอนนั้นอาจจะมองว่าเศรษฐกิจจะฟื้นได้เร็วแต่เราก็เห็นกันหมดว่ามันก็ฟื้นนะแต่ไม่ได้ฟื้นได้เร็วเท่าที่หลายๆท่านคาดการณ์ไว้เนี่ยครับ
โอเคได้ครับไอซ์ครับแล้วลงมาในฝั่งของ